สวัสดีครับวันนี้พบกับรู้กันทันข่าวกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกกล่าวแก่แม่พี่น้องทั้งหลายที่มีบุตรหลานและก็ลูกวันนี้ก็คือเงินอุดหนุนบุตรเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศเลื่อนจ่ายเงินออกในวันที่ แปด กันยายนที่จะถึงนี้ก็คือยังจะไม่ได้นั่นเองครับเราก็มาอัปเดตเงินอุดหนุนบุตรเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมกิจการเด็กและเยาวชนประกาศเลื่อนการโอนเงินจากเดิมจะเข้าบัญชีในวันที่ แปด กันยายนนี้ออกไปก่อนนั่นเองครับให้เช็คข้อมูลรายละเอียดพร้อมกับแนะช่องทางการตรวจสอบสถานะสิทธิ์การลงทะเบียนเพื่อที่จะขอรับเงินที่นี่กันเลยนะครับ ก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกรมกิจการเด็กและเยาวชนได้ประกาศล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาขอแจ้งเลื่อนการจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดหรือเงินอุดหนุนบุตรนั่นเองของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกไปก่อนทั้งนี้หากมีการกำหนดจ่ายทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ อันหนึ่งเงินอุดหนุนบุตรหรือเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวน หกร้อย บาทประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เดิมกรมบัญชีกลางจะโอนเข้าบัญชีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในวันศุกร์ที่ แปด กันยายนนี้ซึ่งเดือนนี้ถือว่าเป็นงวดสุดท้ายของการช่วยเหลือตามปฏิทินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองส่วนกรณีเด็กที่เกิดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จะไม่ได้รับเงินอุดหนุนบุตรแล้วเนื่องจากอายุครบ หก ขวบตามเกณฑ์ที่ได้ระบุไว้ขณะที่เด็กที่เกิดเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยางวดเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นงวดสุดท้ายเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสถานะสิทธิ์หรือช่องทางการรับเงินอุดหนุนบุตรอุดหนุนบุตรได้ดังต่อไปนี้ตามนี้เลยนะครับผมเอาจะลงไว้ให้ดูนะครับเป็นภาพก็การตรวจสอบอะไรต่างๆก็ดูตามนี้เลยนะครับหากมีข้อสงสัยการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเงินอุดหนุนบุตรสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ปฏิบัติโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูแรกเด็กแรกเกิดโทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม เจ็ด เก้า เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม สาม ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า เก้า ในวันเวลาราชการจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ศูนย์ช่วยเหลือสังคมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็คือโทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองครับกรณีที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินช่วยเหลือเยียวยาหรือเงินอุดหนุนบุตรสามารถตรวจสอบรายละเอียดและการลงทะเบียนได้คือตามภาพนี้เลยนะครับว่าใครจะลงทะเบียนก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะเอาไว้ให้ดูเช่นเดียวกันขอบคุณมากครับที่ก็มารับชมและก็รับฟังอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มีลูกและก็บุตรหลานที่จะได้รับเงินในวันที่แปดนี้ก็ต้องรอไปกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ายังหางบประมาณนั่นเองครับ